สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลมื้อนี้บ้านสว่างชาแนลมาถ่ายควายงามๆของหอยโองพี่น้องจากคอกโองซิ่งมีแตะลุ่นเด้อๆพี่น้องบุ้ยสุดยอดเลยพี่น้องแม่พันธุ์ยักษ์จากคอกโองซิ่งตะการพืชผลบุราชธานีพี่น้องบุ้ยสุดยอดเบิ่งไปไล่โตไล่แล้วจังไดบาทนี้
ตัวนี้บ่ครับ
ครับต้นนี้จักบาท
ตัวนี้ผมเปิดไป55,000
55เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง 55,143 บวกเลยเพิ่นว่า
ครับ
อุ้ยแต่ว่าท่านทองเนาะ
แยกลูกครับ
โอ้แยกลูกมาบุ้ยพี่น้องงามเมืองตัวนี้พี่น้องบุ้ย สุดยอดสุดยอดเบิงแม่พันธุ์ยักษ์ จากคอกโอ่งสิ่งตะการพืชผลพี่น้อง55เพิ่นเปิดอุ้ยเบิงวงเขาพี่น้องหน้าสวยครับพี่น้องวงเขาเปิดกว้างดี สูงท้ายงามท้ายงามงามพี่น้องแข้งขาดีเบิดเบิงหางพี่น้อง55ตัวนี้เบิงรอบตัวพี่น้อง เบิงรอบตัวอุ้ยงามพี่น้อง55แม่ต่อมาบาดนี้
65,000ครับ
65ตัวนี้สีสันพี่น้องสีสันยังแม่สาวอยู่เนาะนี่เนาะ
แม่สาวสมแล้ว
สาวสมแล้วพี่น้องบุ
ยังบ่ทันผ่าน้
ย สมแล้วล่อรุ่นบุ้ยพี่น้อง
เพราะว่าตัวนี้ท้อง4
สูงล่ะ
เดือน
104เท่าไหร่
ตัวนี้143 44กัน
143บวกคือกันพี่น้องอุ้ยแต่ว่าสวยนี่พี่น้อง
มีอีนี่ อีนี่140
แต่ว่าสวยแห้งพี่น้องตัวนี้สุดยอดแม่สาวสวยหางงามต้นโตดียาวอาลาด
ตัวนี้ 144 บวก100ถึง145
65เนาะ
ครับผม
65เบิ่งบาทนี่ตัวนี้พี่น้องบุ้ย
144ถึง145
นี่144ถึง145บวกเป็นแม่พันธุ์ท้อง4
ท้อง 4 เดือน
เดือน
เขาโอนมาจำเลยครับ
โอ้ตัวนี้โอ้ยท้อง4 เดือนยาวครับพี่น้อง อุ้ยแม่พันธุ์อีหลีพี่น้องนี่144 145อุ้ย
ท้อง4 เดือน
ท้อง4 เดือนแล้ว ใส่พอได้ไหม
ตัวนี้ป่ะครับ
ครับ
เอาเบิ่มพันล้านใส่ไว้
ใส่เบิ่มพันล้านไว้บุ้ยพี่น้องแม่พันธุ์บักใหญ่ เปิดเท่าไหร่
ขายแล้ว
เท่าไหร่
45,000
45อุ้ยขย้อนข้าเจ้าเอา
เอ
เอ้้ย
ยเขาโอนมาจำเลย
โอนเลย
ครับโทรหาโอน
บ่ต้องกันนี่ยากอุ้ย45เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเสียดายตัวนี้แต่ว่ายัง65กับ55พี่น้องอันแม่เผือกนั่นเท่าไหร่นั่น
แม่เปลือกมัน45,000ท้อง8 เดือน
45,000ท้อง 8 เดือนแล้ว
ครับท้อง 8 เดือนสูง139บวก
139บวกพี่น้องอ่ะบ่ต้องย่างไปดอกขออนุญาตเบอร์โทรตรงนี้เลยก็ได้
093
093
075
075
3380
3380 ห้อยโองจากร่องน้ำคุณตะการพืชผลบุราชธานีไก่ควาย
ครับหอยองค์ตะการ จะเบอร์ไงครับประมาณนี้
บักใหญ่บักงามมา3โต
สี่ตัวไปหรอก
ดำกับ4โตเผือกเดี๋ยวผมสิย่างเมื่อผมสิไปทายน้ำตัวนั้นเดี๋ยวจึงทายรายละเอียดนะ
ตัวนั้นท้อง 8 เดือน
โอ้ท้อง8 เดือนเลยพี่น้องสูง139แต่ว่าท้องแล้วโอเคเลยเผือกนั่นพี่น้องเดี๋ยวผมสิไปทายไกลๆให้เบิ่งผมย่างกลับตอนนี้ก็ขอบคุณหอยองค์หลายๆครับผมที่ให้ข้อมูลขอบคุณหลายๆครับผมมันๆครับผมครับผม
ครับผม
หอยเวียดเพิ่นขึ้นมานั่งอยู่นี่
เนี่ย
<laughs> ซื้อกล้วยเนื้อ หอยเวียด หอยเวียดมาหลายพี่น้องอุ้ยเพิ่นมาหลายครับเบิ่งหอยเวียดเพิ่น อ่ะย่างเมื่อทางพี่น้อง เพิ่นพากันหมาน พากันได้แล้วบ่ได้เยอะแล้วบ่ ได้เยอะแล้วบ่
ควายแพงบ่
ฮะ
ควายแพง ควายถูกควายถูก ควายแพงงัวแพง
<laughs> แพงโพดบ่
ซื้อบ่ได้
<laughs> ซื้อบ่ได้ <laughs> ซื้อกลับไปเวียดนามยิ่งแพงไม่ใช่เหรอ ไม่แพงบ่
ไปเวียดเบิด
บ่ เยอะบ่โอ้
ขาดทุน
ขาดทุน <laughs> ขาดทุน ขาดทุนค่ารถ ข้ามมุกดาหารมาใช่ไหมนี่ ทางมุกดาหาร ใช่ไหมโอ้ข้ามมุกดาหารมา ว่ายังไง ได้กี่ตัวแล้ว2ตัวแล้ว
ซุนโต
โอ้0ตัว เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้หอยเวียดเพิ่นพี่น้องหยอกหอยเวียดเพิ่นหอยไทยก็หลายพากันหมานแล้วบ่ครับพากันหมานแล้วบ่โอ้ยังอยู่โอเค ครับผม นั่งถ่า โอ้นั่งถ่าฝนนะ ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งควายดอนควายเผือกพี่น้องอันนี้ไม่พอสาหมานแล้วบ่ ได้ขายเบิดล่ะ โอ้ขายเบิดแล้วโอ้เหลือตัวนั้นเมื่อโอเคอ่ะ มันหมานครับผมไปเบิ่งควายเผือกพี่น้องบ้านสว่างชาแนลสิพาไปเบิ่งควายเผือกห้อยองค์เพิ่นผูกไว้พูดอ่ะ อันนี้ปิดคลิปแล้วเด้แต่ว่ามาพ้อห้อยองค์ก็เลยเปิดคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะโดยที่บ่ใส่ไมค์เสียงระบบเสียงระบบการสั่นสะเทือนก็อาจจะบ่ดีปานใดเด้อพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยเพราะว่า เพิ่งออกมาจากตลาดมาพ้อควายงามเพิ่นก็เลยขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำย่างออกมานำถนนเพิ่นผูกกินหญ้าไว้ควายห้อยโอ่งจากคอกโอ่งซิ่งสายเผือกพี่น้อง สูง139ท้อง8เดือนใส่พ่อเผือกไว้ เพิ่นเปิดไว้45นี่45เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ ควายตัวนี้พี่น้องอุ้ยท้อง8เดือนนี่พี่น้องนี่ ท้อง8เดือนเขาดำ ต้นโตดีแต่ว่ามีกะแน่เด้อพี่น้องเนาะมีกะแน่จักน้อยพี่น้องอ่ะเพิ่นผูกลามอู้กินหญ้าพี่น้องปาด กินหญ้าไปตะอ้วนก็ย้อนเพิ่นอ้วนพี่น้องกินหญ้าขนาดเลย กินหญ้าอุ้ยกินหญ้าบ่เงยคอเขาเอิ้นกินหญ้าบ่เงยคอพี่น้องพูดอ่ะ เสียงก็อาจจะบ่ชัดเจนเนาะพี่น้องเพราะว่าเสียงรถเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งควายเผือกไปของหอยโองพี่น้องเนาะ หอยโองเพิ่นให้ข้อมูลเมื่อกี้นี่ ควายเพิ่นมี4ตัว ดำ3เผือก1แม่พันเบิดทุกตัวพี่น้อง45 65 55เนาะเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะก็ ฝากพี่ฝากน้อง ซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าผู้ใดมักควายหอยโองกับ โทรไปได้ตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้เนาะพี่น้องเนาะไปต่อรองเพิ่นใจดีต่อรองง่ายเพิ่นเป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านที่บ้านร่องน้ำขุนตะการพืชผลบุราชธานีพี่น้องอ่ะสำหรับบ้านสว่างชาแนลก็มาถ่ายทำให้พ่อแม่น้องได้เบิ่งในคลิปที่2แรงวันจันทร์ก็ได้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกครั้งหนึงเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการพาพี่พาน้องออกชมความงามที่ตลาดนัดต่างๆมื้อนี้ฝนตก กะอุตส่าห์มาเนาะพี่น้องเนาะกะ ขอความเห็นใจซอยกันกดไลค์กดแชร์ติดหลายๆพี่น้องเนาะกะขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ